สถานการณ์ที่ท่าแร่ มีเรื่องไม่ปกติ ทางเราคิดว่าไม่ใช่อาการของคนวิกลจริตทั่วไป
พี่พอ
ก่อนเหตุการณ์จะเลวร้ายไปมากกว่านี้ พ่ออยากให้เปาโลไปช่วยพวกเขา
ท่าแร่เนี่ย เป็นชุมชนคาทอลิกที่มีความเก่าแก่ แต่ชาวบ้านบางส่วน ก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาบวงสรวงผี มาลีกำลังโดนอะไรบางอย่างเข้าสิงอยู่ พอคิดว่าต้องเป็นปีศาจแน่ๆ
เธอเจ้ามาเทมแข้งเธอเจ้ามาเทมขา
จะไหวเหรอ
หากผีโตนี่มันเก่ง แม่ก็เที่ยวง่าวนี่แหละฟันคอแม่มันโหลด เป้าเป้าต่อเป้าต่อยไว้
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ช่วยเหลือและที่หลบภัยของข้าพเจ้าทั้งหลายขอพึ่งบารมีพระคริสต์ ผมต้องรู้ให้ได้ว่าปีศาจตัวนี้มันเป็นใคร ก่อนที่มันจะสิงร่างคนทั้งหมู่บ้าน
ช่วงมิดวลิน
ผีพวกนี้มันร้ายมากนะพ่อมั่นใจเหรอว่าจะปราบมันได้
คุณต้องมีศรัทธาในพระเจ้า
พ่อนับถือพระเจ้า แต่โลกของผม นับถือผี
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ช่วยเหลือและที่หลบภัยของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เต้าต้นเมื่อเมืองเต้าแม่เมื่อเมือง
ท่านมิคาเอลอัตลักษณ์ทูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และจงเป็นที่คุ้มกันจากเล่ห์กลของปีศาจ
เจ้าทิมซุ่มสูแล้ว
ขอแค่เขามีศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าเป็นสิทธิ์ซอยให้เขารอด ในนามของพระบิดา พระบุตรและพระจิต ข้าขอสั่งให้เจ้าจงสูญสลายและดับสิ้นไปจากโลกนี้
กูเยอะกินนี่นี่